สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับผมจึงกึ่ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง เลิกเวียกเลิกงานแล้วครับมา แซ่บๆนำกัน มื้อนี้ได้ของสดของสุกทั้งดิบทั้งสุก เป็นซอยจุครับ มีเนื้อมีตับมีไอ้เสือแหน่นิดหน่อย แล้วก็นี่เป็นต้มแห้ง ผักก็จะมีอ่าอันนี้ก็เป็นแจ่วครับแจ่วบีของผมผักก็สิมีใบโหระพาแล้วก็ไอ้หอมสด บักแตงบักเขือบักพริก กระเทียมข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้องมาเนี่ยอันนี้เป็นส่วนของเสือครับ ลองเสือเบิ่งจักหน่อยแจ่วของผมอืมออกมันๆครับตับ ตับกับเนื้อครับเนี่ยกระเทียมอืมอืม ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินเนื้อบ่กินดิบบ่ กำลังหรือว่ากำลังกินเจอยู่ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเลยครับเด้อขอบคุณหลายๆที่บ่กินก็ยังเบิ่งให้ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ ต้มแห้งครับ ผมเองก็กินซ้ำอิ่มนั่นแหละครับ บ่ได้กินหลายอิหยังมากมายดอกมาแซ่บๆเหมือนกันครับ ซ้ำอยาก กินเพราะว่าอยากอืม อืม กาบพริก อันนี้ต้มเปื่อยครับต้มเปื่อย อืม เนื้อสดๆใหม่ๆครับพี่น้อง ปาด เจอบักพริกเข้าไปเหงื่อแตกเลย อื้อหือ ขมครับ ขมแบบ ลงในคอเลยในในติดลำคอเลยครับ อืม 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 ผู้ใดคอเหนือมามามา จะแผลบเหมือนกันครับ อืม เป็นส่วนของเสือ แจ่วขมๆเนาะ อืม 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 ปาด อืม อืม ทั้งดิบทั้งสุก อืม ดิบคำสุกคำมา ลองเบิ่งอืม อืม เอา อืม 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 สุดยอดพี่น้อง อืม อิ่มครับอิ่มพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเวลาหิวเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ